ไลฟ์นี้ห้ามพลาด ซื้อรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าทุกรุ่นวันนี้ เขาช่วยผ่อน
ช่วยน้อยอะดิ
สูงสุด 40,000 บาท โอ้โห และมีรางวัลอื่นๆอีกรวม
ไม่กี่รางวัลหรอก
5
นั่นไง
5,000 รางวัล โอ้โห แถมประกันหลังการขายอีก 5 ปี
ได้ไหมทุกคน
ให้ ทุกคน
แบ่งเบาภาระสตาร์ทความสุขกับของรางวัลมูลค่ารวมกว่า 15 ล้านบาท ถึง 15 ตุลาคมนี้
ยามาฮ่าใจดี ช่วยผ่อนดีปะล่ะ
การแข่งขันเรือทวนน้ำเป็นกิจกรรมการแข่งขันเก่าแก่ที่มีต่อเนื่องกันมานานหลายร้อยปี โดยถือว่าเป็นกิจกรรมที่สำคัญอันหนึ่งของงานประเพณีอุ้มพระดำน้ำของเมืองเพชรบูรณ์ที่จัดขึ้นในวันแรม 15 ค่ำเดือน 10 ของทุกปี โดยจัดการแข่งขันเป็น 2 ประเภทคือประเภทเรือสั้น 18 ฝีพายและประเภทเรือยาว 30 ฝีพายโดยเมื่อวันที่ 28 สิงหาคม 2563 ที่ผ่านมาที่ห้องประชุมชาญอนุสรณ์เทศบาลเมืองเพชรบูรณ์ได้มีการประชุมทีมเรือและมีการจับฉลากแบ่งสายการแข่งขันพายเรือทวนน้ำประเพณีอุ้มพระดำน้ำจังหวัดเพชรบูรณ์ประจำปี 2563 มีคณะกรรมการจัดการแข่งขันพร้อมด้วยทีมเรือต่างๆร่วมประชุมนายสนั่นพรหมประเสริฐรองประธานสภาเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์เปิดการประชุมและมีนายวินัยรุ่งเรืองฤทธิ์ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์นายธนพัฒน์อุดแก้วผู้ทรงคุณวุฒิกีฬาด้านเรือพายและนักพากย์เรือเพชรบูรณ์เข้าร่วมในการประชุมการแข่งขันพายเรือทวนน้ำประเพณีอุ้มพระดำน้ำจังหวัดเพชรบูรณ์ประจำปี 2563 จะจัดขึ้นในวันที่ 18 และ 19 กันยายน 2563 ณ ท่าน้ำวัดไตรภูมิแบ่งการแข่งขันออกเป็น 2 ประเภทคือเรือสั้น 18 ฝีพายแข่งขันวันที่ 18 กันยายนและเรือยาว 30 ฝีพายแข่งขันวันที่ 19 กันยายนสำหรับการจับฉลากแบ่งสายมีดังนี้ครับประเภทเรือสั้น 18 ฝีพายสาย A ประกอบด้วยเรือลูกสาวสอนเพชรพรหลวงพ่อเพชรมีชัยเพชรมอกีฬาสาย B ประกอบด้วยเรือแม่นวลศรีเทพเจริญสิทธิ์สาวน้อยสุภาพรคนสวยบ้านเพลงสาย D ประกอบด้วยเรืออินซิตี้หนุ่มเมืองเพชรลูกสาวนางพญาและสาย C ประกอบด้วยเรือแม่มณีปิ่นมณีและเพชรเมืองอินส่วนประเภทเรือยาว 30 ฝีพายสาย A ประกอบด้วยเรือเจ้าแม่ตะเคียนทองนางพญาพระพรึงไพรแม่สบายแพรเพชรมอกีฬาธิดานาคราชเทพเจริญสิทธิ์สาย B ประกอบด้วยเรือมณีสายชนเทพตัดหมอกแม่ทองศรีสิงห์สายชนหรือเทศบาลตำบลลมเก่าและทีมขุนโมก